สวัสดีครับผมก้าวอินเตอร์สายลุยครับมาจากบริษัทอินเตอร์โกเทคประเทศไทยจำกัดผู้มีสัมปทานมูลค้างคาวสายพันธุ์กินแมลงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับวันนี้มากับปุ๋ยมูลค้างคาวเขาเพชรนะครับสูตรโหม3 3 4 5 K1 K2 KT ครับวันนี้นะครับวันที่ 1 ตุลาคม 2565 นะครับก็เป็นเวลาเห็นมืดๆอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นเวลาช่วงเช้านะครับอยู่ในช่วงประมาณสัก 10 โมงนะครับ 10 โมงกว่าๆ 11 โมงแต่ตอนเนี้ยต้องบอกว่าบรรยากาศก็คือช่วงนี้พายุเข้านะครับนะพายุโนรูนะครับแต่ว่าวันนี้เรามาเยี่ยมสวนของนายจารึกนายจารึกแนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับนายจารึก
ครับผมจารึกศรีสุชาติครับ
ที่นี่ที่ไหนครับนายจารึกครับที่สวนเนี่ย
บ้านโคกตะเคียนครับ
ตำบล
ตำบลสระแก้ว
อำเภอ
ท่าศาลา
จังหวัด
นครศรีธรรมราชครับ
นะครับวันนี้อยู่ในสวนของนายจารึกซึ่งนะครับต้องบอกว่าเป็นผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ในเรื่องของปุ๋ยมูลค่าเขาเพชรในสวนทุเรียน
ใช่ครับ
นะครับใช้มาเป็นเวลาเท่าไหร่ครับพี่
ใช้มาปีนี้เป็นปีแรกครับ
เป็นปีแรกก็คือตั้งแต่ฟื้นบำรุงต้นเลยทำใบ
ใช้มาปีนี้ ใช่ตั้งแต่ทำใบมาก็ใช้เขาเพชรมาตลอด
คราวนี้เดี๋ยวก่อนที่จะไปเข้าเรื่องในเรื่องของสินค้าหรือว่าตัวปุ๋ยเนี่ยต้องถามนะจะลึกก่อนครับก่อนหน้านี้ในสวนเนี่ยเป็นสวนทุเรียนหมอนทองทั้งหมดเลยไหมครับ
ใช่ทั้งหมดเลยครับ
หมอนทองเนี่ย
ประมาณ
มีกี่ต้นดีกว่า
มีทั้งหมด75ต้น
75 ต้นนะแต่อย่าดูถูก75
ใช่
ต้นนะครับ75 ต้นเนี่ยทำเองทั้งหมดเลยก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาใช้ปุ๋ยเขาเพชรเนี่ยต้องถามก่อนทุเรียนตอนนี้อายุประมาณกี่ปีครับ
ตอนนี้อายุ11ปี
11 ปี
ครับผม
ก่อนหน้านี้ที่จะมาเจอปุ๋ยเขาเพชรเนี่ย เราทำยังไงอะไรยังไงครับเป็นยังไงบ้างผลผลิตหรือว่าต้นมันมีปัญหาอะไรบ้างไหมครับลอง
เมื่อก่อนมัน
สมัยก่อน มันเป็นยังไงบ้าง
ตอนแรกๆมันก็ไม่มีนะแรกๆไม่มีพอมาช่วงหลังเนี่ยมันเริ่มมีปัญหาเริ่ม ที่เราใช้เคมีเยอะดินมันจะ เป็นอะไรเป็นตะไคร่
เป็นกรดมันแข็ง
เป็นตะไคร่ดินมันจะแข็ง
อ๋อมันแบบเดินไปลื่นๆอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อดินแข็งแน่นทึบ
แล้วน้ำมันก็ไม่ซึมลงข้างล่าง
คือโดยส่วนใหญ่เนี่ยพอใช้ไปปุ๋ยเคมีมากๆเนี่ยคือดินมันจะลื่นแล้วมันไม่สามารถดูดซับน้ำลงไปได้
ใช่ใช่
คราวนี้พอฝนตกเยอะๆมันเกิดอะไรขึ้นนะครับเราจะ
พอฝนตกเยอะๆมันคือมันเป็นตะไคร่มันเดินแล้วเดินลำบาก
พอดินมันแข็งแน่นทึบแล้วเนี่ยปัญหาของโรคทุเรียนที่เกิดขึ้นกับนาจะลึกมันเกิดอะไรขึ้นครับ
เป็นรากเน่าคอดิน
อ๋อรากเน่าด้วยเน่าคอดินด้วยเจอเยอะเลยเห็นว่าตัดไปตั้งหลาย
เน่าคอดิน เน่าคอดิน ตายไปหลายต้น
<laughs> ต้นแล้วอันเนี้ยเราก็เลยเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วถ้าใช้เคมีต่อไปน่าจะมีปัญหา
ใช่
คราวนี้นาจะลึกรู้จักกับปุ๋ยเขาเพชรได้ยังไงครับ
ก็ผมไป ผมไปที่ร้านนะ
อ่า
แล้วไปเจอเขาก็แนะ
อ่า
นำว่าเนี่ยเขาเพชรเนี่ยมันอย่างนี้อย่างนี้นะผมก็เลย
อ่า เอามาทดลอง
ลองเอามาใช้ดูลองเอามาใช้ดูแค่หนึ่งกระสอบนะ
อ๋อมาทดลอง หนึ่งกระสอบ
เอามาลองดูก่อน
หลังจากที่เอามาใช้หนึ่งกระสอบ อะไรถึงทำให้เปลี่ยนใจมาใช้ทั้งสวน
มัน
เกิดอะไรขึ้น
คือพอมาใส่แล้วมัน
อืม
เห็นผลนะ
อืม
แต่ผมก็เลยสั่งมาใช้เลยทีนี้สั่งมาใช้ทั้งหมดเลย
อืมอืมก็ใช้เรื่อยๆคราวนี้พอใช้ตัวสูตรถมสามในเรื่องของการบำรุงต้นฟื้นต้นแล้วก็ต้นเห็นว่ามีอาการบางต้นก็รอแร่รอแร่หมายจะ
ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นหลังจากที่ว่ามัน
อ่า
เหมือนกับว่ามันเป็นโรคคอดินนะเน่าคอดินนะแล้วก็ใช้ไอ้ตัวไอ้เค
อืม K1 K1 ใช่ไหม KT1
ใช่ KT1 หาย
อ่า อ๋อตอนแรกเนี่ยก็คือจากที่เป็นปุ๋ยเคมีไปแล้วก็ทำให้ดินแข็งแน่นทึบ
ใช่
พอปุ๋ยเขาเพชร633มาใส่ มันก็เริ่มดีขึ้นแล้วก็ K1 มาช่วยฉีดช่วยทาด้วย
ใช่ใช่ใช่มันเอามาทา
อ๋อมันก็เลยดีขึ้น
ดีขึ้น
แล้วอันเนี้ยหลังจากนั้นพอใช้มาสักระยะหนึ่งในการทำใบเนี่ย มันมีโรคอีกไหม จากที่ใช้หลัง
มัน ถามว่ามีโรคไหม
มันมีมากน้อยขนาดไหน
เรื่องคอดินเนี่ยไม่มีเลยเน่าคอดินนะ
ปีนี้ไม่มีเลย
ไม่มีเลยทีนี้ยังหาไม่เจอ
อ๋อ
ปีนี้ยังหาไม่เจอ
แต่ต้องบอกก่อนนะว่าในพื้นที่ของท่าศาลาเนี่ยเขาเป็นกันเยอะ เพราะเขาทำสารเยอะเขาน่าจะลึกทำเปล่า
ใช่ ทำทุกปีของผม
ทำทุกปี
ตั้งแต่เริ่มทำสารได้ทำแต่อายุ5 ปีนะตอนนี้ผมทำมา6
อืม
ปีแล้วปีนี้ปีที่6
อืม
แต่เนี่ยหลังจากที่ว่าใช้เนี่ยปีนี้เรื่องคอดินไม่มีเลยเมื่อก่อนนะก่อนจะตัดลูกนะ
อืม อืมอืม
คอดินเนี่ยเริ่มแล้วเร
ก็จะเป็นเต็มเลยอ่า
ิ่ มไปหาได้เลยแต่เดี๋ยวนี้เดินดูไม่มีคอดิน
อ่า ครับคราวนี้ต้องถามน่าจะลึกก่อนว่าน่าจะลึกใส่ตัวปุ๋ยเขาเพชรสูตรหมสามเนี่ยแต่ละต้นเนี่ยอายุ11 ปีเนี่ยใส่ทีนึงเยอะไหม
ใส่ทีหนึ่งเยอะไหม
เพราะว่าใช้ปีแรกไงใช้เยอะไหม
ต้นหนึ่งครั้ง5 กิโล
โอ้
ต่อครั้งนะ
ใส่เยอะๆเลยเพราะว่า
ใช่ 5 กิโล
ตอนนั้นดินเราไม่ดีเลย
ใช่ใช่
ถามว่ามันมีผลต่อต้นไหมใส่ไป5 โลเนี่ย
ไม่มีผลอะไรเลยไม่มีอันตรายกับต้นเลย
อืม อืม
ผมใส่ไป5 กิโล5 กิโลเนี่ยผมใส่ไปทั้งหมด23 กิโลต่อต้น
23 กิโลต่อต้น
ร วมทั้งหมด
รวมทั้งหมด
23 กิโล
ต่อต้นนะ
ต่อต้น
ก็คือเน้นในเรื่องการใส่เลยเลยทำให้ลดการเกิดโรคเลย
ใช่
แล้วก็ถือว่าดินเนี่ยดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
ดินดีขึ้นดีขึ้นเยอะ
น้ำขังไม่มีเลยนะ
ดูนี่ฝนตกเมื่อวานยังไม่มีน้ำขัง
นี่ไม่มีน้ำขังเลยนะ คราวนี้มาถามเรื่อง3 4 5บ้างเห็นนะจะลึกก็เพิ่งลองมาใส่3 4 5เนี่ยนะจะลึกใส่ตอนไหนบ้างอะไรยังไง
ใส่ตอน
ขาวเพชร3 4 5
ช่วงที่ว่า ช่วงที่ว่าก่อนมัน
ออกดอก
ออกดอกใส่ก่อนออกดอก
อ๋อ ครับใส่ก่อนทำสารหรือใส่หลังทำสาร
ใส่หลังสิ มันต้องฉีดสารก่อน
อืมหมายถึงฉีดสารปุ๊บแล้วก็ใส่เข้าไป
ฉีดสารก่อนแล้วก็ใส่
อืม แล้วเป็นยังไงบ้างครับพอใส่เข้าไปแล้วแล้วก็ในเรื่องของดอกในเรื่องของการติดดอกเนี่ยดีไหม ถือว่าโอเคไหม
ออกเนี่ยดอกเนี่ยออกเยอะแล้วก็ติดเยอะ
<laughs> อ่า
พอใจมาก
พอใจมากคราวนี้พอเสร็จเรียบร้อยแล้วครับในช่วงขยายผลเนี่ยน่าจะลึกได้ใส่ไปอีกไหม3 4 5
ใส่ ใส่ครั้งหลังสุดเนี่ยใส่ตอนที่ลูกแต่เท่าไก่นะ ต้นละ3 กิโล
อ๋อใส่เพิ่มเข้าไป
แล้วผลที่ดู
ก็ตอนนี้ก็เริ่มขยายแล้วจากที่เราเก็บข้อมูลกันเมื่อสักครู่เนาะ
เนี่ยดู อ่า
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดผมอยากจะให้ทุกท่านได้ดูนะครับในเรื่องของใบในส่วนนี้ ต้องบอกได้เลยปกติเนี่ยถ้าขับรถไปนะตอนนี้นะฝนตกมาเป็นอาทิตย์แล้วนะ
ใช่ใช่ใช่ อ่า
ใบเนี่ยถ้าไม่ใช้ปุ๋ยทั่วไปอ่ะคือใบจะตกหมดเลย
ใช่
เนาะใบจะตกใบจะโศกใบจะตกหมดเลยแต่ส่วนนาทลึกเนี่ยดูได้เลย
นั่นแหละดูได้เลย <laughs>
ใบดีมาก ทั้งที่ฝนตกมาเป็นอาทิตย์แล้วนะ
อ่า
ใช่ไหมฮะเพราะปกติเนี่ยถ้าใบไม่โดนแสงเนี่ยมันจะไม่สู้จะไม่เด้งนะจะไม่สู้
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่อืม
แต่อันเนี้ยคือต้องบอกว่าใบดีมากแล้วที่สำคัญที่สุดครับอีกเรื่องหนึ่งเห็นว่าตัดชุดแรกไปแล้ว
ใช่ตัดไปแล้ว
เป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยชุดแรก
ก็ ชุดแรกก็โอเคนะโอเค
ตัดไปเมื่อวันที่เท่าไหร่
ไปวันที่ 26
26 ได้ไปกี่ตันครับ
ได้ไป3 ตัน
มีภาพเก่าไว้ให้ดูนะที่ติดกันเป็น15ลูกกิ่งละ15ลูกนะผมมีภาพอยู่
อ่า อ่า อืมอืม
เดี๋ยวไปดูนะครับเดี๋ยวย้อนภาพให้ดูคราวนี้ ถามตอนนั้นหน่อยเห็นเขาบอกมาทำสัญญาปุ๊บแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
มันพอทำสัญญาเสร็จใช่ไหมมัน
เขาขอดูเนื้อ
ดูเนื้อแล้วลูกมันสวยลูกมันสวยให้ราคาสูงแล้วก็เอาไปเลย
เป็นไง เอาไปเลย
อ่า
โลเท่าไหร่บอกหน่อย
200 <laughs> 200
อ๋อ200นะ ได้ไป 3 ตัน
ใช่
ตอนนี้ได้ไป3 ตันนะเอาไปคูณกันเองแล้วกันแต่ตอนเนี้ยต้องบอกว่า
อ่า
เสมอตัวแล้ว เสมอตัวหมายถึงว่าเรื่องค่าใช้จ่ายตอนเนี้ยได้ไป3 ตันเนี่ยเคลียร์หนี้เคลียร์สินหมดแล้วตอนนี้ <laughs> ที่อยู่เนี่ยอีกประมาณกี่ลูกน่าจะเล็กเนี่ยที่กำลังแขวนไว้ปานับไปยัง
ประมาณ น่าจะ5,000 กว่า
5,000 กว่าลูก แล้วไปดูกันครับว่าราคาจะเท่าไหร่
อืม
อันนี้คือกำไรนะ
ที่ขายไปวันนั้นก็ประมาณพันกว่าลูก
กำไร 1,000 กว่าลูก
เออพัน
เดี๋ยวเราจะมาติดตามผลในเรื่องของการตัด นะครับในเรื่องของสีด้วยเข้าดีหรือไม่เห็นว่าหลงบอกว่าไม่เกินสิ้นเดือนนี้
ใช่
เดี๋ยวเรามาเก็บข้อมูลกันเราตั้งปณิธานกันไว้ว่า75 ต้น 4 ล้านจะได้หรือเปล่าเดี๋ยวมาติดตามนะครับวันนี้นะครับขอขอบคุณนะจารึกด้วยที่ให้มาถ่ายทำในเรื่องของแปลง
ครับ
ตัวอย่าง
ครับ
นะครับแล้วก็เดี๋ยวมีโอกาสก็จะพาเกษตรกรที่ยังไม่ค่อยมีความรู้หรือว่ามีปัญหาเรื่องโรคมาเป็นวิทยาทานในส่วนของนาจารึกด้วยนะครับ อยากให้นาจารึกก่อนจบไปวันนี้ฝากสำหรับคนที่กำลังมีปัญหากำลังใช้เคมีอย่างหนักหน่วงเลยแก้ไขปัญหาไม่ได้บางคนก็ป่วยตายทั้งสวนเลยนาจารึกมาใช้แล้วถือว่าโอเคไหมลอง
โอเคครับโอเค
ฝากหน่อย ครับ
คืออยากจะฝาก เพื่อนชาวสวนทุเรียนนะ
ครับผม
ใช้เขาเพชรเนี่ยผม เอามาใช้ครั้งแรกนะปีนี้เรื่อง
กระสอบ
ลูกเน่าคอดินไม่มีเลย
มาดูได้
มาดูได้เลยมาดูได้เลย
ติดถนนเข้าตรงสระแก้วนี่มาได้เลย
ติดถนน ใช่เข้ามาดูได้เลย
ยินดี
ยินดีให้นั้นเลยแต่ว่าผมใช้แล้วมันไม่มีลูกจริงๆ แต่ต้นก็นะดูได้เลย
สมบูรณ์
ต้นสมบูรณ์
แล้วก็ติดดกดีด้วยบางต้นนี่เราไว้ต้องบอกนี่ที่ท่าศาลานะแต่ต้นที่เรายืนอยู่เนี่ย100เกือบ120
ใช่ดก
130ลูกนะดังนั้นน้อยมากที่จะไว้ได้แบบนี้นะ
ใช่
ถ้าอาหารไม่ถึงนะครับเรายืนยันว่าใส่มากไม่มีผลเสียอะไร
ไม่มีผลเสีย
นะครับแล้วน้าจารึกเนี่ยทำสวนเองด้วยเน้นใส่นะครับฉีดน้อย
ใช่
ใช่ไหมเน้นใส่ฉีดน้อยดังนั้นลองพิจารณาดูครับว่าปุ๋ยตัวนี้สามารถช่วยลดปัญหาได้จริงหรือไม่เวลาลองอย่าลองเยอะเอามาลองเหมือนอาจารย์ลึกกระสอบเดียวรู้เรื่อง
ใช่ ใช่ ผม เอามาลงกระสอบเดียวของ
รู้เรื่องได้ผลใช้ไม่ได้ผลไม่ต้องใจเนาะ
หลังจากนั้นก็สั่งมาเป็นตันเลย
<laughs> ทันเลยแต่นั้นวันนี้ขอขอบคุณอาจารย์ลึกด้วยครับวันนี้นะครับผมนะครับและ
ครับ
อาจารย์ลึกครับต้องขอตัวไปก่อนนะครับเจอกันใหม่สวนหน้าแต่สวนนี้รวยแน่นอนครับเดี๋ยวมาติดตามกันครับว่าจะถึง4 ล้านหรือเปล่านะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ